คุณเคยสงสัยไหมครับ ประเทศไหนในโลกที่ราคาน้ำมันถูกที่สุด ขณะที่บางประเทศต้องจ่ายน้ำมันแพงจนกระเป๋าฉีก แต่บางประเทศเติมเต็มถังได้ในราคาน่าตกใจ วันนี้สาระดีจะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ อันดับประเทศที่น้ำมันถูกที่สุดในโลกอัปเดตล่าสุด พร้อมเทียบให้เห็นชัดๆ เป็นเงินบาท จะมีประเทศไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
สิบ อันดับประเทศที่น้ำมันถูกที่สุดในโลก เทียบราคาเงินบาท อันดับที่ สิบ คูเวต ราคา ศูนย์จุดสามห้า ดอลลาร์ ประมาณ สิบสองจุดหกศูนย์ บาทต่อลิตร เป็นประเทศร่ำรวยน้ำมันในตะวันออกกลาง แม้ จี ดี พี ต่อหัวสูง แต่รัฐยังคงตรึงราคาน้ำมันไว้ ให้ประชาชนใช้ในราคาถูกมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่น อันดับที่ เก้า รัสเซีย ราคา ศูนย์จุดสามสาม ดอลลาร์ ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดแปด บาทต่อลิตร เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเองได้มหาศาล การสนับสนุนจากรัฐบาลทำให้ราคาน้ำมันภายในประเทศ ถูกแม้มีค่าใช้จ่ายด้านสงครามและภาษีนำเข้าในบางภูมิภาค
อันดับ แปด ไนจีเรีย ราคา ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดอลลาร์ ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาทต่อลิตร ไนจีเรียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันอันดับต้นของแอฟริกา ราคาน้ำมันถูก เพราะรัฐบาลมีนโยบายช่วยลดต้นทุนพลังงาน แม้ต้องแลกกับปัญหาการขาดดุลบางด้าน อันดับ เจ็ด อิหร่าน ราคา ศูนย์จุดสองแปด ดอลลาร์ ประมาณ สิบจุดศูนย์แปด บาทต่อลิตร แม้จะโดนคว่ำบาตรจากหลายประเทศ แต่รัฐบาลยังอุดหนุนราคาน้ำมัน ให้ประชาชนเติมเต็มถังในราคาถูกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อันดับ หก ซูดาน ราคา ศูนย์จุดสองเจ็ด ดอลลาร์ ประมาณ เก้าจุดเจ็ดสอง บาทต่อลิตร แม้เผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างรุนแรง แต่รัฐบาลยังคงพยายามคุมราคาน้ำมันให้ต่ำ เพื่อป้องกันความเดือดร้อนในวงกว้าง อันดับ ห้า แอลจีเรีย ราคา ศูนย์จุดสองสี่ ดอลลาร์ ประมาณ แปดจุดหกสี่ บาทต่อลิตร ด้วยแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่และนโยบายของรัฐ ทำให้แอลจีเรียรักษาราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับต่ำ เพื่อส่งเสริมการเดินทางและเศรษฐกิจภายใน อันดับ สี่ ซีเรีย ราคา ศูนย์จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ ประมาณ เจ็ดจุดสองศูนย์ บาทต่อลิตร ซีเรียแม้มีสงครามกลางเมืองต่อเนื่อง แต่รัฐบาลยังคงตรึงราคาน้ำมันอย่างหนัก เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ยังเข้าถึงพลังงานได้ อันดับ สาม ลิเบีย ราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ ประมาณ หกจุดสี่แปด บาทต่อลิตร แม้มีความไม่มั่นคงทางการเมือง แต่ลิเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่น้ำมันถูกที่สุดในแอฟริกา โดยปริมาณน้ำมันดิบมหาศาล และการอุดหนุนอย่างเต็มที่ อันดับ สอง อิรัก ราคา ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์ ประมาณ ห้าจุดเจ็ดหก บาทต่อลิตร อิรักมีแหล่งน้ำมันมหาศาล และรัฐบาลยังคงนโยบายตรึงราคาพลังงาน เพื่อฟื้นฟูประเทศจากสงครามและภาวะเงินเฟ้อ อันดับ หนึ่ง เวเนซุเอลา ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ประมาณ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อลิตร ประเทศที่น้ำมันถูกที่สุดในโลกแบบทิ้งห่างอันดับอื่นแบบขาดลอย รัฐบาลอุดหนุนแบบสุดโต่งแม้เศรษฐกิจจะล้มเหลว ประชาชนสามารถเติมน้ำมันได้ในราคาน้อยกว่าน้ำเปล่า
เห็นแล้วอึ้งเลยใช่ไหมครับ น้ำมันลิตรแล้วไม่ถึงบาท ประเทศไทยเราราคาทะลุ สามสิบห้า บาท แต่ในเวเนซุเอลาแค่ สามสิบหก สตางค์ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ